มาขอบคุณทุกท่านเลยอะไรอย่าง
สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านค่ะ ที่ช่วยเหลือยายสาวค่ะ
ช่วยเหลือค่าน้ำเชื้อนะคะ
ขอ ค่ะค่าน้ำเชื้อ ของแม่สาวน้อยค่ะ
ก็จะมีนะคะจากแม่แนน 10,000 คะแนน คุณแม่ฟ้ารุ่ง 3,000 คะแนน มาดามพิงค์นะคะ ก็ ร่วมนะคะ 5,000 คะแนนนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่ร่วมช่วยเหลือค่าน้ำเชื้อนะคะพังสาวน้อยนะคะ ตอนนี้ก็ เคลียร์จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดยอดอยู่ที่ 49,000 เนาะ นะคะยายสาวก็เอาไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จาก110,000ก็ ตาเขาลดให้นะคะ เหลือที่ ตอนแรก 50,000 แต่ว่าตาเขาก็คืนเงินมาให้อีก 1,000 อันนี้ก็จะเป็นคะแนนนะคะ ที่คุณแม่ร่วมช่วยเหลือนะคะ ตามหลังนะจาก แม่แนนพ่อเจ 10,000 แล้วก็ มาดามพิง 5,000 คุณแม่ฟ้ารุ่ง 3,000 คะแนนนะคะต้องกราบขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่นะคะช่วยเหลือพังสาวน้อยนะคะ ที่ได้สูญเสียลูกชายไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นค่าน้ำเชื้อของตัวผู้ กราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ที่ช่วยเหลือคุณยายค่ะ ขอให้คุณพระบุปกรรมคุ้มครองครอบครัวทุกๆท่านของคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่าน ขอให้เดินทางไปไหนมาไหนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยอันตรายทั้งหมดทั้งปวงค่ะ ขอให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ